ปกป้องด้วย ปกป้องด้วย ปีศาจ วารี ปีศาจ วารี ปกป้องด้วย ปกป้องด้วย ปีศาจ
คุณชาย นี่เกิดเรื่องอะไร
ปกป้องด้วย ปกป้องด้วย ปีศาจ วารี ปกป้องด้วย
ปีศาจวารีตำบลจงกูจงสู่สุคติออกเดินทางได้
พิธีนี้แห่งกิติก็ยิ่งใหญ่นะว่าไหม
คุณชายเราพยายามให้โจรไปถอนมั่นดูไม่สมควรเลยแต่นายท่านไปไปหอร้อยบุปผาแล้วหายไปอย่างไร้ร่องรอย
เกี่ยวอะไรกับเจ้าเล่า
เกรงว่าจะเกี่ยวกับมารหอร้อยบุปผา
นี่จะยึดกระดาษแผ่นเดียวแล้วต้องยุ่งยากชั่วชีวิตไม่ได้
ไม่เห็นเขามา1 เดือนแล้วนะ ดูทรงแล้วคงไม่รอดกลับมาแล้วล่ะ
ลูกแม่เจ้าต้องรอดกลับมานะ
ไปเถอะนะ
ทำไม เงียบกริบเช่นนี้ไม่มีคนเลยอ่ะ
แน่ล่ะคุณชายทุกคนต่างรู้ว่ามารที่นี่น่ะกินแต่บุรุษยังไม่มีบุรุษคนไหนกล้าเข้ามาหรอก คุณชาย เอาเรากลับกันเถอะนะ
เฮ้ยขี้ขลาดแบบนี้ยังเป็นบุรุษอยู่หรือไม่ เอ๊ะ เฮ้ยเจ้าดูสิ ด้านในมีไอปีศาจต้องมีปัญหาแน่เลย
มีไอปีศาจก็อยากเข้าไปสิ เช่นนั้นเรารอในท่านไปอยู่ตรงนี้นะ
ไอ้ยาเอาแต่รอเหรอมาเอานี่ไปรอข้าอยู่ตรงเนี้ย ยันสอหาวิญญาณของข้าเคยช่วยข้ามาแล้วเจ้านับ1 ถึง 600หากข้ายังไม่ออกมาให้เผามันซะ
เดียวจะพอไหม
มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหม
ย่อมต้องมีอยู่แล้ว จะไม่มีคนได้อย่างไรกัน <laughs>
มีแค่เจ้าเหรอ
แม้ตายจริง คุณชายท่านนี้ช่างกล่าวได้น่าขันสถานที่มัวเมาเช่นนี้ประตูก็เปิดทำการค้า จะมีข้าคนเดียวได้เช่นไร
ไปอิง
คุณชาย ต้องใจแม่นางคนไหนหรือเจ้าคะ
คนนั้น
ใจหนักซะด้วย <laughs> คุณชาย เชิญเลยเจ้าค่ะ
333 334 335 336 337 338
นี่อะไรอ่ะเจ้าวาดมันเหรอ
อ๋อ สิ่งนี้น่ะเหรอ มันคือปาน ข้ามีตั้งแต่เกิดแล้ว เป็นยังไงสวยหรือเปล่า
ไปอีก เจ้าทำเช่นนี้ไม่ได้ข้ามาหา ไม่สิไปอีก ข้ามาตามหาบิดาเจ้า บอกข้ามาว่าท่านอยู่ที่ไหนเจ้าไม่ต้องเล่นแล้ว เลิกเล่นเถอะ บอกข้ามานะ บอกข้ามา
อา